ไปดูความเคลื่อนไหวของซีเกมกันบ้างนะครับ คราวนี้เนี่ยไปที่จังหวัดสงขลานะครับ อีกหนึ่งจังหวัดที่จะเป็นเจ้าภาพหลักนะฮะในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ก็มีการจัดพิธีนับถอยหลังนะครับ รวมถึงได้มีการเรียกร้องนะครับคนในจังหวัดว่า ต้อนรับชาติสมาชิกชาวอาเซียนนะครับด้วยการเป็นเจ้าภาพที่ดีร่วมกันครับ จังหวัดสงขลาครับทำพิธีนับถอยหลังการเป็นเจ้าภาพซีเกมโดยผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับอยากให้ทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีต้อนรับเพื่อนสมาชิกชาวอาเซียนเพราะถึงแม้จะมีความขัดแย้งด้านการเมืองครับแต่เชื่อว่ากีฬาจะเป็นยาสมานได้เป็นอย่างดีครับ ที่จังหวัดสงขลาครับอีกหนึ่งจังหวัดหลักที่จะใช้จัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 โดยเมื่อวานนี้ครับนายก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยทำพิธีนับถอยหลังการเป็นเจ้าภาพช่วงระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมพร้อมกับจัดกิจกรรมรถโชว์เชียร์ไทยสุดใจคว้าชัยไปด้วยกัน โดยผู้ว่ากกท.กล่าวว่าแม้จังหวัดสงขลาครับจะมีการแข่งขันไม่กี่ประเภทแต่ก็เป็นประเภทกีฬาที่สำคัญและเป็นที่นิยมจึงอยากให้ทุกคนครับร่วมมือกันเป็นเจ้าภาพที่ดีต้อนรับเพื่อนสมาชิกชาวอาเซียนที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน เพราะถึงแม้จะมีความขัดแย้งทางการเมืองแต่เชื่อว่ากีฬาจะเป็นยาสมานเชื่อมความสัมพันธ์ของคนหลากหลายชาติเอาไว้ด้วยกันครับ
จะให้ต้อนรับนะครับให้มีความรู้สึกของความรักความสามัคคีความอบอุ่นกับประเทศในอาเซียนนะครับไม่ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับทางการเมืองจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าในเรื่องของกีฬานะครับเรามีแต่มิตรภาพมีแต่ความรู้สึกที่ดีและก็อยากที่จะใช้กีฬาเนี่ยครับเป็นสื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆทั้ง 11 ประเทศเข้าด้วยกันนะครับก็ขอ
ด้านนายชูชีพธรรมเพชรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเผยว่าทางจังหวัดครับได้เตรียมความพร้อมด้านต่างๆทั้งเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานสนามแข่งขันที่พักการคมนาคมและระบบรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดีเพื่อให้การต้อนรับนักกีฬาและผู้มาเยือนจากประเทศต่างๆ และมุ่งมั่นครับที่จะจัดการแข่งขันซีเกมให้เป็นมหกรรมกีฬาที่ดีที่สุดในประเทศไทยพร้อมกับสร้างความอบอุ่นและความเป็นมิตรแก่ผู้มาเยือนครับ
ซีเกมในครั้งนี้นะครับซึ่งในภาพรวมหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ที่พักโรงแรมที่กินที่เที่ยวนะครับรวมทั้งการรักษาความปลอดภัยให้กับ ทีมนักกีฬาเจ้าหน้าที่รวมทั้งนักท่องเที่ยวและก็แขกผู้มาเยือนจังหวัดสงขลานะครับเราก็ได้ทำงานกันอย่างบูรณาการกันทุกภาคส่วนนะครับ
ด้านนายวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีนครสงขลาเผยว่าได้ดำเนินการตรวจสอบสุขอนามัยของร้านอาหารโรงแรมและที่พัก รวมถึงการตรวจระบบป้องกันอัคคีภัยเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด พร้อมกับร่วมมือกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในการควบคุมราคาสินค้าและบริการไม่ให้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาในช่วงของการแข่งขันซีเกม ส่วนการรักษาความปลอดภัยครับได้วางมาตรการเอาไว้รอบด้านครอบคลุมทุกพื้นที่สำคัญทั้งสนามแข่งขันโรงแรมที่พักและแหล่งท่องเที่ยว โดยได้ตั้งศูนย์สั่งการด้านความปลอดภัยเพื่อบริหารจัดการและติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์ผ่านระบบกล้อง CCTV และเทคโนโลยีสมัยใหม่ สำหรับซีเกมครับที่จังหวัดสงขลาจะจัดแข่งกีฬาทั้งหมด 10 ชนิดด้วยกัน โดยไฮไลท์ครับอยู่ที่ฟุตบอล มวยและเปตองครับ
นอกจากจังหวัดสงขลาแล้วที่ต้องให้กำลังใจก็ยังมีที่ชลบุรีแล้วก็มีเชียงใหม่ด้วยใช่ไหมครับเชียงใหม่ด้วยไหมฮะ
ครับ แล้วก็ เชียงใหม่จะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของเกมในรอบแรกๆนะครับ
ครับ แต่พอด้วยความที่เราเป็นเจ้าภาพหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดก็ต้องเตรียมความพร้อมเพราะว่ากีฬาก็กระจายการแข่งขันไปแล้วแต่ละพื้นที่ด้วยก็ส่งกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันด้วยนะครับ
ครับผม ใช่นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าอุณหภูมินะครับความขัดแย้งของไทยกับกัมพูชามาเริ่มร้อนแรงก็อยากจะให้กองเชียร์เนี่ย เอาเรื่องการเมืองไว้ข้างนอกนะครับเอาเรื่องของมิตรภาพเอาไว้ก่อนดีกว่านะ
ครับ นักกีฬามาในฐานะคนไทยก็ต้องดูแลกันอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ครับ